ไปเฮ็ด
เฮ็ดลองขอชีวิตก่อน
เฮ็ดตัดทะเบียนเฮ็ด <laughs> ตัดมาโคตรหลัง
บังโคลนบังโคลนหลังบังโคลนหลัง เออ20 บาทเดี๋ยวตัดให้
โอ้
เออสิตัดให้มึงถ่ายคลิปกับกูได้สะ
อืม
เดี๋ยวกูตัดให้ โอเคบ่
บ่มีแล้ว20 บาท
โอ้มีแต่100
บ่มีจักบาท
เออสิตัดให้แต่มึงบ่ค่อยถ่ายคลิปให้กู
อืม
เดี๋ยวลงมานี่เอาบ่แน่กว่าสิเฮ็ดคลิปอันผัดเผ็ดปลาดุกน้ำใหม่ๆก็ได้ป่ะๆลุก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 เร็วๆดากมึงน่ะมันได้จูหำมึงเลยนี่บักห่ามึงเอ้ยโรคจิตชิบหายแล้วมึงนี่
ลุก เจ้าลุกก่อน ฮะ เดี๋ยวจิตหยัง
น่านกูว่าแล้วมึงไปกระเทยต่างๆกูหวั่นมั่นใจมึงบ่ได้เลยบักห่านี่
ตัดออกเบิดเลยบ่วะ
อีใส่ ไก่ก็ สิปิ้งกินมื้อนี้ล่ะ เฮ้ยออกเดี๋ยวพี่ตัดให้ดอกอ้า
นี่ละจง
ค่าได้หอใส่
คันนี่วะเอาทางนี้วะ ตัดออก
เออได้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 
เห็นป่องคนตกป่องพี่
เออได้ได้เดี๋ยวกูตัดก็ได้มีคัตเตอร์กับเมจิกมาแล้วนะครับ ผมจะไปตัดรถให้น้องต้านะครับผม
เออนี่ยัง
นี่อย่าง
ทางใดทางใดไปทางใด
ทางใดยังทางใด
อีตาทาง
เฮ็ดให้ดอกเฮ็ดให้ดอกแบบเรียบร้อยแล้วดู แบบ
เขาเอาตามนี้เออ
น้องต้าต้องการตามนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
ต้องการตามนี้เนาะ ผมก็จะจัดให้แบบนี้นะครับผมนะ งั้นไปดูกันเลย
อ๋อถ้าว่าแบบว่าบ่ผ่าน
แม่นคือบ่เฮ็ดครับ
อ๋อ
ลองจากรถเจ้าของเอง
อันนี้ได้เฮ็ดจักชิ้นแล้วครับ
เฮ็ดสองชิ้นสามชิ้นนี่ครับ
อืม เฮ็ดรถไผนำแหน่ครับรายที่สองนะ
เฮ็ดรถตากล้องครับรายที่สอง
อืม
รายแรกเป็นรถผม
อืม
มันงึดหลาย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ยกูตัดออกเอาดอก รถคันที่สามก็เป็นของ น้องต้า
ครับ
รถคันที่สามเป็นของน้องต้า รถคันที่สี่ก็เป็นของผมอีก สีสลักตัวนะให้มันเป็นชื่อไอ้สายบินมื้อนี้แล้วมั้ง
ครับมื้อนี้มั้งแม่นบ่ครับ
แม่นครับมื้อนี้ละมื้อนี้น่าจะเฮ็ดครับถ้ามันบ่ได้เฮ็ดคลิปผัดเผ็ดปลาดุก
อืม
ก็เฮ็ด
เฮ็ดยากอยู่บ่ครับ
อันใดครับ
อันนี้
สลักชื่อหรือตัวนี้
อันตัวนี้ครับ
ก็บ่ปานใดครับพอเฮ็ดได้นะมันก็ใช้เวลาหึงจักหน่อย
อ๋อ
ก็สิ <coughs> นั่นเวลาธรรมดาล่ะ
ครับ
เฮ็ดลองจากรถเจ้าของก่อนถ้าว่ามันผ่านฝีมือจั่งไปเฮ็ดรถคนอื่น
ครับ
ต้องลองเฮ็ดรถเจ้าของให้มันงามที่สุดก่อนถ้าว่าบ่มั่นใจคือบ่ต้องเฮ็ดของคนอื่นถ้ามันผิดพลาดมาเราบ่มี
แม่นครับ
อิหยังสิไปเสียให้เขาเราต้องคิดแนวนั้น
แม่นครับ
ต้องลองจากรถเจ้าของจั่งไปลองกับรถคนอื่น ถ้ารถของเจ้าของบ่ผ่านก็ฝีมือเรากระจอก มัน เราส่างคนดูถูกตามัน คือจั่งว่าเราเฮ็ด
โอ้เริ่มงามอยู่เว้ย
นี่ล่ะ หึ
อื้อ
บ่ตายแหล้ว เติมอยู่ไส40 บาท
เติมขวดบ่
เติม บ่ขึ้นแหล้วขวด
นั่น <laughs>
มันน้อยเนาะ บ่ขึ้นบ่ขึ้นขวดบ่ขึ้น
เออ ไปส่งเวลาไป
ตีแล้วกู
ไม่เอามา
อะไร
นั่นน่ะ
แม่นบ่
โมเมนต์เลย ใจดีว่าจริงแล้ว
ต้องเติบอยู่บ่เป็นหยังเฮาสิดีเอา
อ๋อ อ๋อ
บ่ถนัดก็เลย
อันที่ว่าเนี่ยเห็นฟ้าเนี่ยครับสมมุติตัดแล้วสิเอาหยังหลบบ่ครับ อันสอบฟ้านี่ครับ
เฮ็ดแล้วยังลบกระดาษทรายถู
อ๋อ
ลงสีพ่นสีใหม่ สีดำด้านเป็นแบบนี้เลยมันก็สิเป็นสีดำด้านคือจังใหม่ๆเลย มันจะเป็นสีนะดำด้านดำด้านดำด้านมันจะเป็นสีนี้นะนี่สีทางหลังใหม่ๆเลย
อ๋อครับ
เกือบมือกู เจ็บมือแล้ววะ
อันนี้ก็ติดตามเพจอยู่ครับ
ติดเพจนะครับ
เฟซ
อันช่อง YouTube ครับ
เฟซก็ได้ครับ YouTube ก็ได้
อ๋อเฟซกับ ไอสายบินครับผม
<laughs>
เฟซไอสายบิน
อ่า
ช่อง YouTube ก็ไอสายบินครับ ตามชื่อเฟซเลย
อ่า
รับจ้างนะผม <laughs> ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆไง ตอนนี้ไว้เก็บงานทีหลังเอาตอนนี้กัน ก็กระดาษไปซื้อมาก็เป็นซื้อกระดาษทรายกระดาษทรายตัวเบอร์พันมาคัด คัดมันละเอียดเลย
เสียเงินอีกแล้ว
โอ้ย10 บาทนึง
โอ้ยอยากเสียพี่
โอ้โหเฮีย10 บาทมันยังบ่เสีย
เสียน้ำโคกเสียน้ำโคกยังไงดิอันนั้นมันลบนี่
เออได้ที่เหนือก็ได้
อืม
ที่เหนือของมันมีแต่ว่าอยากให้มันงามอยากให้มันละเอียดอะคือจังเขาว่าแหละ
อืม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ใครมาตากล้องนะ
อืม
โอ้ก็ไปถ่ายตากล้องหน่อยนะสักหน่อยหนึ่ง
ถ่ายเอา
โอ้ตามันแตะของมึงนะ ยามมึงเอ้ยตัดยากเลย เอายัง ถ่ายเลย ถ่ายดิล่ะ
อะไร วันนี้ อะไร
เอ้ยเจาะ
ไม่ของแท้เขาเนาะธรรมดาเลย ตาบอกว่าตาต้องการเห็ดให้มันสวยตาว่า
งาม
ก็เลยจัดให้ สัมภาษณ์ก่อนจะปิดคลิปครับน้องตา <laughs> เป็นไงครับสวยไหมครับ
งามอยู่
โอ้เท่านี้นะ
สวย
มึงภูมิใจแน่ภูมิใจแน่
ให้ภูมิใจอีหยัง
นู้กะโอ้ก็ได้การอยู่ทำนี่นึงเนาะ นี่ตากล้องสุดหล่อ
รออิฐรอปูน
โอ้คือขาวแต่ขานะเป็นแต่ขันแท้เนาะ
เป็นแต่ข้าง
<laughs> เออพอแล้วพอแล้วจบคลิปอ่ะจบละ